ตัวอยู่ในรถกระบะกำลังมา สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมไลฟ์ผ่านเพจข่าวช่อง 8 นะคะคุณผู้ชมคะในขณะนี้ข้อมูลล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวไอแหบนะคะผู้ต้องหาที่ก่อเหตุฆ่าข่มขืนเด็กหญิงวัย 8 ขวบได้แล้วนะคะแล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวมาจุด center นะคะ สามารถจับกุมได้บริเวณหลังบ้านของเขาเองนะคะซึ่งคาดว่านายแหบเนี่ยค่ะย้อนกลับมาที่บ้านนะคะเมื่อสักครู่ก่อนจะจับกุมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้มีการวางแผนว่าเดี๋ยวจะส่งชุดสืบสวนไปเฝ้านะคะอยู่ที่หลังบ้านซึ่งคาดว่านายแหบจะย้อนกลับมาที่บ้านแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็สามารถจับกุมตัวนายแหบได้จริงๆนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการควบคุมตัวมานะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างการนำตัวนายแหบมาจุดแถลงข่าวนะคะ อีกสักครู่จะมีการนำตัวมาที่จุด center นะคะคุณผู้ชมรอติดตามภาพวินาทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวนายแหบนะคะมาที่นี่ซึ่งขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ก็ยังคงปักหลักอยู่ในพื้นที่หลังจากลงพื้นที่มาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มีการสั่งการให้ค้นหากดดันทั้งทางบกและทางอากาศค่ะ และตอนนี้ก็สามารถจับกุมตัวนายแหบได้แล้วนะคะหลังจากที่เขาย้อนกลับเข้ามาที่บ้านของตัวเองซึ่งผู้ต้องหาจะนั่งรถกระบะมานะคะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวโดยใช้รถกระบะควบคุมตัวมาค่ะจุดนี้ถือว่าเป็นจุด center ที่เป็นจุดรวมพลกันซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ได้ระดมกำลังตำรวจนับร้อยนายเลยค่ะเดินเท้าในการเดินค้นหาที่ป่าละเมาะบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีการวางแผนกันนะคะที่เพื่อที่จะกันประชาชนไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ค่ะซึ่งคาดว่าเดี๋ยวทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ก็จะสอบปากคำด้วยตัวเองนะคะ อยู่ระหว่างการนำตัวมานะคะคุณผู้ชมอีกสักครู่คาดว่าไม่เกิน5นาทีก็จะนำตัวในแหบมาถึงจุดนี้นะคะเพื่อที่จะให้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค3สอบปากคำค่ะ หลังจากที่นายแหบตัดสินใจย้อนกลับมาที่บ้านนะคะซึ่งเป็นบ้านญาติค่ะก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะคะทางตำรวจเองก็มั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะว่านายแหบเนี่ยจะยังคงอยู่ในพื้นที่เนื่องด้วยจากพฤติการเก่าๆของเขาเขาจะชอบ เดินนะคะไม่ว่าจะไปไหนเขาก็จะเดิน ฮัลโหล ฮะ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวอีกหนึ่งท่านกำลังตามนายแหบมานะคะตามรถที่ตำรวจควบคุมตัวนายแหบมาค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่คาดว่าจะถึงจุดบริเวณ center นะคะวันนี้มีตำรวจของ สุนัขเป็นสุนัขตำรวจนะคะทั้งหมด4ตัวเป็นสุนัขตำรวจกับสุนัขทหารที่มาร่วมปฏิบัติการตามล่าไอ้แหบนะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพค่ะจะมีทั้งหมด4ตัว จะอยู่บนรถของตำรวจอีก2ตัวนะคะ ต้องบอกว่าสำหรับพฤติกรรมของนายแหบนะคะ นายแหบคนนี้ก่อเหตุก่อนหน้านี้เคยมีคดีมาก่อนแล้วนะคะก็เป็นคดีอนาจารเช่นเดียวกันค่ะคุณผู้ชมคะเป็น คดีอนาจารเด็กชายนะคะเมื่อปีก่อนจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจส่งตัวดำเนินคดีแล้วก็ออกจากคุกมาก่อนจะมาก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งในเมื่อวานที่ผ่านมานะคะและสุดท้ายก็จนมุมค่ะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้ในที่สุดนะคะ ทำไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่าย
ขณะนี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3นะคะจะสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยตัวเองค่ะ
เดี๋ยวให้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่าย เดี๋ยวถามทางคดีแป๊บนึง
เดี๋ยวระยะห่างระยะห่าง
เอาพอขยายระยะห่างหน่อยเนาะพอต่อ ขยายต่อขยายไปต่อ เดี๋ยวให้ถ่ายนะเดี๋ยวขอถาม ทางสอบสวนก่อนมัน ไม่ควรปรากฏออกสื่อนะครับ ขยายวงขยายวงนะครับ เดี๋ยวให้ถ่ายพี่น้องเดี๋ยวให้ถ่าย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวในขณะนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3จะสอบปากคำ นายแหบนะคะ
อยู่ข้างในเสื้อดำอีกทีนึงขออนุญาตอย่าเพิ่ง มันผิดอ้อมเลยครับอ้อมเลยอ้อมเลย หันหน้าออก กันฝั่งนู้นครับกันสื่อมวลชนครับ ไปกันสื่อมวลชนครับ
พี่คิวจับได้ที่บ้านจับได้ที่หลังบ้าน
ไปเลยไปเลยไปเลย
ที่หลังเสาเลยพี่
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปทางนักข่าวไปกัน
ขณะนี้ทางตำรวจจะควบคุมตัวนายแหบนะคะไปที่สภ.ปักธงชัยค่ะเพื่อที่จะทำการสอบปากคำนะคะ ตอนนี้ได้นำหมวกกันน็อกมาใส่ให้นายแหบนะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าในขณะนี้หลังจากที่เริ่ม หลังจากที่จับกุมตัวนายแหบได้เนี่ยค่ะทางตำรวจเองเกรงว่าชาวบ้านจะเข้ามาในพื้นที่และตัวนายแหบเองจะถูกรุมประชาทัณฑ์นะคะเราก็ต้องนำตัวไปที่สภ.ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะตามไปที่สภ.นะคะ ตอนนี้จะควบคุมตัวนายแหบเปลี่ยนนะคะไม่ได้ไปที่สภ.ปักธงชัยแล้วแต่ว่าจะไปที่ภูธรจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จะตามไปภูธรไหม
ตีหัวน้องรุนแรงมาก
ไม่เธออะ
ไม่เดี๋ยวอยู่กับแม่ก็ได้ ตีหัว
ก็
ไปสัมภาษณ์ที่สพ
เอาอันนี้ไปภูธรหรือว่าไปไหน
เพราะว่าชาวบ้านตอนนี้มาเยอะแล้ว ก็ขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่ช่วยกันให้เขาได้ ทั้งชี้แจ้งเบาะแสทั้งอะไรตอนนี้เจ้าที่ตำรวจนะก็ได้ดำเนินการควบคุมตัว ผู้ต้องหาได้แล้วนะครับเบื้องต้นได้คุยกับผมแล้วก็เขาก็รับสารภาพนะครับว่าเขาทำครับ
หลังจากก่อเหตุเขาไปไหนครับ
กระบวนการหลังจากนี้เราจะทำยังไงได้บ้าง
ยังไม่ได้สอบถามเลยเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไปที่โรงพักว่าตรงนี้เป็นสปก.ส่วนหน้าครับเดี๋ยวชาวบ้านรับรู้แล้วเดี๋ยวชาวบ้านมาเยอะเราจะคุมไม่ได้ตอนนี้ก็เราไปที่
เมื่อกี้คือจับได้ที่ตรงไหนอะไรยังไงขอรายละเอียดนิดนึง
นี่จับที่หลังบ้านเขาครับจับที่หลังบ้านเราปูพรมเมื่อกี้ล่าสุดที่เดินล่าสุดเมื่อกี้ครับ
แปลว่าตั้งแต่เกิดเหตุเขาก็อยู่หลังบ้านตลอด
ก็เมื่อกี้สอบสวนแล้วครับก็
ไม่ได้ไปไหน
ยังไม่ได้ไปไหน
เดินวนอยู่แถวนี้
ครับ
กำลังวิ่งไปสภ.
ครับ
มีใคร ให้อาหารให้อะไรไหม
ยังไม่ได้สอบสวนแล้วครับเมื่อกี้เพียงแต่ว่าถามชื่อถามอะไรแล้วก็เขาก็รับสารภาพกับผมว่าเขาได้เป็นผู้ก่อเหตุนะครับแต่ว่า อันนี้เป็นสปก.ส่วนหน้าการรักษาความปลอดภัยอาจจะไม่เรียบร้อยครับก็เลยพา เนื่องจากว่าอย่างที่ผมเรียนว่าเป็นคดีสะเทือนขวัญแล้วก็ทำกับเด็กอายุ9 ขวบชาวบ้านเมื่อวานเนี่ยก็มาช่วยกันหลายร้อยคนพอชาวบ้านเขารู้ข่าวก็จะมาเยอะนะครับเราจะคุมไม่ได้ก็เลยพาผู้ต้องหาไปในจุดที่ปลอดภัยก่อนครับ
ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ถ้าชาวบ้านเขารู้เนี่ยค่ะถ้าเกิดมีการทำแผนเกรงว่าจะมีการถูก
ขอบคุณครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับเดี๋ยวต้องพิจารณาดูตามความเหมาะสมครับครับผมครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ก็เป็นเสียงการให้สัมภาษณ์นะคะของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ค่ะซึ่งท่านเองก็บอกว่าตอนนี้ยืนยันว่าสามารถจับกุมตัวในแหบได้แล้วคุณผู้ชมน่าจะเห็นภาพตอนที่มีการคุมตัวในแหบมาสำหรับหลายท่านยังคงสงสัยว่าในแหบก่อเหตุอะไรนะคะเราเล่าย้อนไปเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งค่ะมีชาวบ้านไปพบร่างของเด็กผู้หญิงนะคะอายุเพียง8ขวบเสียชีวิตแล้วจากการตรวจสอบตามร่างกายพบว่ามีการถูกทำร้ายร่างกายรวมไปถึงถูกข่มขืนค่ะหลังจากนั้นได้มีการสอบพยานแวดล้อมนะคะรวมไปถึงหาพยานหลักฐานจนมีหลักฐานมัดเชื่อได้ว่านายแหบเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้จึงออกหมายจับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะทางตำรวจเองก็ระดมกำลังกันค้นหาในพื้นที่นะคะทั้งทางบกทั้งทางอากาศวันนี้มีการใช้ฮอของตำรวจบินกดดันในพื้นที่ของป่าละเมาะใกล้ๆกับพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่เองฮอของตำรวจก็ขึ้นไปอีกรอบนึงแต่ว่า สาเหตุที่จับกุมนายแหบได้นะคะนั่นเป็นเพราะว่าเขาย้อนกลับมาที่บ้านค่ะก่อนที่จะสามารถจับกุมได้ตำรวจมีการประชุมกันนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะกระจายกำลังกันไปเฝ้าในหลายๆจุดซึ่งจุดที่สำคัญนั่นก็คือจุดที่บ้านของเขาซึ่งเป็นบ้านญาติโดยพฤติการเก่าๆของนายแหบคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบเดินนี่เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตำรวจค่อนข้างมั่นใจว่าเขายังคงอยู่ในพื้นที่ ก่อนหน้านี้บ้านแม่ของนายแหบอยู่ที่จังหวัดนครพนมนะคะเขาก็ใช้วิธีการเดินจากจังหวัดนครพนมมาบ้านญาติที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มีบ้านญาติอยู่ที่สระบุรีเขาก็ใช้วิธีการเดินเช่นเดียวกันครั้งนี้ตำรวจจึงมั่นใจว่าเขายังอยู่ในพื้นที่ก็มีการกระจายกำลังไปโดยรอบนะคะแล้วหนึ่งจุดสำคัญอย่างที่เราบอกไปว่าที่ตำรวจต้องไปเฝ้าก็คือที่บ้านแล้วสุดท้ายแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็จับเขาได้จริงๆเขาย้อนกลับมาที่บ้านแต่สาเหตุอะไรทำให้เขาย้อนกลับมาที่บ้านต้องรอทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3เข้าสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะตอนแรกนะคะจะมีการนำตัวสอบปากคำตรงจุดที่เป็น center ในการค้นหาแต่ว่าหลังจากที่มีข่าวเผยแพร่ออกไปชาวบ้านที่ทราบข่าวเริ่มทยอยเข้ามาในพื้นที่ทำให้ทางตำรวจเกรงว่าผู้ต้องหารายนี้จะถูกรุมประชาทัณฑ์จึงมีการควบคุมตัวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็นำตัวไปเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหารายนี้ไปสอบสวนที่ไหนจะเป็นที่สภ.ปักธงชัยหรือจะว่าจะเป็นที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาในส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมของข่าวคุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะผ่านทางเพจข่าวช่อง8รวมไปถึงข่าวทุกช่องของสถานีค่ะอีกหนึ่งช่องทางที่คุณผู้ชมสามารถติดตามช่อง8ของเราได้นะคะทางทีวีดูช่อง8กดเลข27ค่ะ
สวยค่ะ
ถ้าได้
มองเห็นฟูจิข้างหลังเลย
กันนะ เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามภาพสถานการณ์ในพื้นที่ก่อนนะคะหลังจากที่มีการควบคุมตัวในแหบออกไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาแต่ทางตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ยังคงอยู่ในพื้นที่ค่ะ ตอนนี้ตามแผนเดิมนะคะคุณผู้ชมก็จะมีการใช้โดรนจับความร้อนแต่ว่าตอนนี้ภารกิจถือว่าเสร็จสิ้นในส่วนว่าหลายท่านเนี่ยยังคงสงสัยว่าพรุ่งนี้จะนำตัวในแหบมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพหรือไม่ก็ต้องรอติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สิ่งที่ตำรวจค่อนข้างกังวลมากที่สุดนั่นก็คือเรื่องของ เรื่องของการที่ผู้ต้องหาถ้าหากนำตัวมาชี้จุดประกอบคำให้การจะถูกรุมประชาทัณฑ์หรือไม่ นี่คือสิ่งที่ตำรวจค่อนข้างกังวลนะคะ ถือว่าสำหรับคดีนี้นะคะทางตำรวจทำงานกันค่อนข้างเร็วนะคะในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนื่องจากว่าเกิดเหตุเมื่อวานนี้เวลา 19 นาฬิกาค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ ตอนนี้ตำรวจเริ่มกระจายกำลังนะคะไปที่ภูธรจังหวัดเพื่อที่จะ ให้ไปติดตามภาพสถานการณ์ขณะสอบปากคำ ในแหบซึ่งคาดว่าช่วงเย็นจะมีการแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ค่ะผ่านทางเพจข่าวช่อง8เราก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ในพื้นที่นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องมาติดตามกันต่อว่านายแหบจะถูกควบคุมตัวมาชี้จุดประกอบคำให้การหรือไม่นะคะ สำหรับคุณผู้ชมที่ยังรับชมไลฟ์อยู่ในขณะนี้นะคะตอนนี้มีภาพวินาทีที่จับกุมนายแหบซึ่งเดี๋ยวนอกจากที่ว่าเราจะโพสต์ผ่านทางเพจข่าวช่อง8ให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วนะคะ สามารถจับกุมได้ที่บ้านเดี๋ยวเราจะโพสต์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะคะ เป็นวินาทีที่ตำรวจเข้าจับกุมนายแหบนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามได้นะคะผ่านทางเพจข่าวช่อง8
เจอแล้วครับ เจอผู้ต้องหาแล้วครับ ครับครับครับ ระวังระวังระวังหัวนะเอ้ยจับไว้หน่อยเอาลง
ดำดำ
บอกระวังหัว
เดี๋ยว
กระติบแตกเลย
เคลียร์คนออกเคลียร์คนออก
ฮัลโหล ครับ จับแล้วนะครับผม ครับ ครับ รอตำรวจ เราก็
ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวผมตามไปเอง ไปเลย